ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมเสิร์ฟความบันเทิงให้กับคุณผู้ชมแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เนี่ยเราจะมาขยี้กันเรื่อง 5 นางเอกสาวค่ะ ที่เขาบอกว่ายิ่งโสดและยิ่งแซ่บยิ่งโสดและยิ่งเลิศ จะมีใครบ้างมาดูกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชม 5 สาวเริ่มต้นกันที่คนแรกเลยกลายเป็นข่าวโด่งดังมากๆ หลังจากที่ประกาศผ่านสื่อแบบชัดเจนว่าเลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะนี่คือน้องโบเมลดาค่ะคุณผู้ชมค่ะกับน้องมิกทองระยะ ทั้งคู่ประกาศค่ะว่าก็ลดสถานะลงก็กลายมาเป็นเพื่อนกันนะแต่ความรักในแบบพี่น้องความรักในแบบคนที่เคยรู้จักกันก็ยังคงสถานะไว้แต่ว่าเปลี่ยนสถานะจากคนเคยรักจากแฟนเนี่ยก็เปลี่ยนไปค่ะคุณผู้ชมก็ตอนนี้น้องโบเมลดาก็เป็นอีกหนึ่งสาวที่ เนื้อหอมมากๆค่ะคุณผู้ชมมีชายหนุ่มหลายๆคนเนี่ยนะตามจีบน้องโบเมลดาหนึ่งในนั้นเนี่ยนั่นก็คือคุณเกรซวรินทร์ออกมาประกาศค่ะว่าไม่ได้จีบน้องแต่อย่างใด แต่เล็กซี่คิดว่า น่าจะเป็นชายหนุ่มในวงการอีกหลายคนเลยที่ตามจีบน้องโบเมลดานั่นเองค่ะมาคนต่อไปค่ะคนนี้ก็ อ้ำอึ้งอึ้งลุ้นกันอยู่ว่าเลิกหรือไม่เลิกนะคะเพราะว่าแคปชั่นแปลกๆโพสต์อยู่บ่อยครั้งนั่นคือน้องมินพีชยาค่ะกับแฟนหนุ่มของเขานั่นคือไฮโซโอ๊ตนั่นเองค่ะหลายๆคนก็ถามแหละว่าสรุปเนี่ยมินเลิกลากับแฟนหนุ่มแล้วหรือยังเพราะแคปชั่นที่มินลงประกอบภาพเนี่ยมันเป็นข้อความที่บอกว่าคนโสด โสดแล้วสวยโสดแล้ว strong อะไรประมาณอย่างเงี้ยหลายๆคนก็เลยเข้าใจว่าน้องมินพีชยาโสดแล้วและยิ่งช่วงหลังๆเขาผู้ชมขาความแซ่บของน้องมินพีชยาเนี่ยเยอะมากใส่เสื้อผ้าให้เห็นแบบว่าสวดทรงองค์เอวที่มันดูเสียเปียระเบิดมากๆเอาเป็นว่า ตอนนี้เล็กซี่คิดเอาเองนะว่าน้องมินพีชยาโสดเพราะว่าเธอแซ่บขึ้นนั่นเองมาอีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมค่ะคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนั่นก็คือน้องใบเฟิร์นพิมพ์ชนกหลังจากที่เคยมีข่าวกับชายหนุ่มแต่สุดท้ายก็กลายเป็นแค่คนไม่เคยรู้จักกัน ตอนนี้น้องใบเฟิร์นก็โสดโสดแล้วก็โสดมากๆโสดสนิทสิทธิ์สายหน้าเลยก็ว่าได้คุณผู้ชมความแซ่บของน้องใบเฟิร์นเนี่ยแซ่บไม่เป็นสองรองนางเอกคนใดเลยและความเสียเปี้ยระเบิดของน้องใบเฟิร์นเราจะเห็นเลยว่ายิ่งโสดแล้วยิ่งแซ่บนี่แหละเขาเรียกว่าการที่เราโสดงานจะเยอะขึ้นและเราจะเพลินกับการทำงานจนลืมมองเรื่องความรักไปเลยเอาเป็นว่าน้องใบเฟิร์นโสดไปก่อนนะลูกเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอยู่ในช่วงขาขึ้นที่งานละครงานอีเวนต์เยอะมากๆเอาเป็นว่าโสดไปก่อนยาวๆนะใบเฟิร์นนะมาอีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมค่ะคนนี้เนี่ยเป็นสาวร่างเล็กน่ารักน้องเต้ยจรินทร์พรค่ะสาวคนนี้เนี่ยก็จะมีข่าวกับชายหนุ่มนะคบหาดูใจกันแต่สุดท้ายเราก็ตกอกตกใจประกาศชัดเจนว่าเลิกลากันแล้วกับน้องอาเล็กธีรเดชนั่นเองนะเลิกลากับคนเก่าใช่ไหมคุณผู้ชมอาเล็กเรนเดลและกับคนนี้ก็คืออาเล็กธีรเดชประกาศเลิกกันค่ะช่วงประมาณปี 2563 หรือเมื่อปีที่แล้วนั่นเองนะคะซึ่งตอนนี้น้องเต้ยจรินทร์พรเนี่ยเนื้อหอมหลายๆคนก็ตามจีบอย่างที่บอกแหละคนโสดมักจะมีเคมีบางอย่างค่ะคุณผู้ชมที่บอกว่าทำให้ชายหนุ่มหลายๆคนเนี่ย ชื่นชอบชายหนุ่มหลายๆคนอยากใกล้ชิดนะคะตอนนี้น้องเต้ยจรินทร์พรเนี่ยโสดแต่ไม่รู้ว่าสนิทหรือเปล่าเอาเป็นว่าที่พูดอยู่ตอนนี้น้องเต้ยโสดแล้วกันนะคะเพราะว่าเธอเสียแล้วก็เธอเลิศเธอแซ่บมากๆอีกหนึ่งสาวปิดท้ายค่ะนั่นคือน้องแซมมี่สาวแซมมี่คนนี้เนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้เห็นข่าวเรื่องของความรักของน้องสักเท่าไหร่น้องจะโฟกัสเรื่องของการทำงานซะมากกว่านะคุณผู้ชม อ่ะตอนนี้เราก็คิดว่าน้องโสดแหละโสดแล้วก็แซ่บแซ่บแล้วก็มีใครมาจีบก็เปิดใจนะเพราะว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอแต่ถ้าใครยังโสดอยู่ไม่ต้องรีบค่ะคุณผู้ชมขาหนึ่งในนั้นคือเล็กซี่ เราจะโสดไปพร้อมๆกันเป็นสมาคมคนโสดที่แซ่บ ที่ร้อนแรงที่สุดแห่งพศนี้นั่นเองค่ะหมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายช่องทางหลากหลายช่วงเวลาด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook Fanpage มายาไลช่วงเวลา 17:30 น.ค่ะในส่วนของ YouTube ดูกันสดๆชมกันสดๆนี่ค่ะคุณผู้ชมก็คือในส่วนของกด Subscribe ไปก่อนนะ YouTube ก็คือ Maya Hot News และดูกันสดๆผ่านหน้าจอทีวี Maya Hot News ช่อง 52 กดดีด็อกหลากหลายช่วงเวลาด้วยกันได้ยินเสียงแบบนี้ลีลาท่าทางแบบนี้ความร้อนแรงแบบนี้รับรองค่ะขยี้บันเทิงมาเสิร์ฟคุณผู้ชมแล้ววันนี้ขอตัวไปทำสวยรับความโสดก่อนค่ะลาไปแล้วค่ะ